วันนี้เรามีเครื่อง PC All in One เอามาแกะกล่องให้ชมกัน เดี๋ยวนี่เลย ตัวนี้เลยนี่เลยครับผมกล่องนี้เลย เดี๋ยวเราไปแกะกล่องแล้วดูกันนะครับผมว่าข้างในเนี่ยมีอุปกรณ์อะไร และตัวเครื่องให้สเปคมาเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ แกะกล่องกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งหมดนี่คืออุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับผมชิ้นแรกเลยก็คือนี่เลย HP All in One 24 ครับผม ชิ้นที่ 2 นี่เลยครับ ตัวเมาส์ USB ให้มา 1 ตัว ชิ้นที่ 3 นะครับผมตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ USB นะครับผมสีขาวสวยเลยนะครับ ชิ้นที่4อะแดปเตอร์ให้มา 1 ตัวครับผม ชิ้นที่ 5 สาย power cord 1 เส้น ชิ้นสุดท้ายเอกสารผลิตภัณฑ์ครับผม ดูอุปกรณ์ในกล่องกันไปแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันนะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยเหมาะกับเอาไปใช้ในสำนักงานนะครับผมเนื่องจากประหยัดพื้นที่แถมดีไซน์ก็สวยด้วยคุณดูสิเนี่ยสีขาวสวยเลยนะครับผมขาตั้งนี่เห็นไหมดีไซน์ก็ทำมาต้องบอกเลยแปลกๆแต่ว่าสวยนะเพราะว่ามันจะไม่ใช่ขาตั้งตรงๆหรือเป็นแบบกลมๆฐานกลมๆแล้วก็มีแกนขึ้นมาไม่ใช่ดูดิเขาทำเป็นเส้นเป็นเหล็กไขว้กันไปไขว้กันมาเนี่ยแปลกดีสวยด้วยนะครับผมอ่ะอันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยขนาดหน้าจอนะครับผมอันนี้คือขนาด 23.8 นิ้วนะครับผมความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD นะครับผมหน้าจอจะเป็น IPS นะครับผมอันนี้คือในส่วนของหน้าจอนะแล้วก็สเปคของตัวเครื่องนะครับตัวนี้ให้มาเป็น Intel Core i5 นะครับผมจัดไปเลยใช้งานในสำนักงานในออฟฟิศเหลือๆแรมก็ให้มาถึง8 กิกกันเลยนะครับในส่วนของ Storage ตัวนี้เป็น SSD ขนาด 512 กิกนะครับผมการเชื่อมต่อไร้สายหายห่วงตัวนี้มีมาแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Wireless Bluetooth การ์ดจอตัวนี้เป็น Intel Iris XE นะครับผมอ่ะเท่านั้นยังไม่พอที่คุณเห็นตรงนี้ เป็นในส่วนของลำโพงนะครับผมตรงนี้เนี่ยมีลำโพงนะด้านหน้า2ตัวแถมด้านล่างตรงนี้มีช่องเสียบตัว SD card ด้วยนะครับผมและอีกจุดหนึ่งนี่ด้านบนด้านบนเดี๋ยวให้ดูนิดนึงด้านบนตรงนี้ ด้านบนตรงนี้เนี่ยมีในส่วนของตัวกล้อง นี่ กล้องเว็บแคมนะครับผมมาพร้อมกับไมค์อีก2ตัวนะครับผมอ่ะไปดูพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังของตัวเครื่องกันเลยครับผม ตำแหน่งแรกนะครับตรงนี้เป็นในส่วนของตัว Combo Jack 3.5 มิลนะครับถัดมาครับพอร์ต RJ-45 ตรงนี้เป็น Gigabit LAN นะครับผม ถัดมาครับพอร์ต HDMI 1.4 นะครับผม ตรงกลางครับตรงนี้เป็น Adapter Connector นะครับ ถัดมาครับผมตรงนี้ให้ USB 2.0 มา 2 พอร์ตนะครับผม ถัดมานะครับตรงนี้ USB 3.2 Gen 1 แบบ Type A ให้มาอีก 2 พอร์ตนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับตรงนี้ Kensington Lock นะครับผมตรงนี้เอาไว้ล็อกเครื่องนะครับผมป้องกันถูกขโมยนะครับผม ดูอุปกรณ์ดูสเปคเครื่องกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้านี้ HP All in One 24 นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมแล้วก็ขนาดกำลังดีว่าง่ายๆเลยตัวนี้มันก็คือไซส์ 24 นิ้วนะครับหน้าจอ 24 นิ้วนะครับผมขนาดของตัวเครื่องนะครับผมก็นี่เลยตามนี้เลยนะครับผมในส่วนของน้ำหนักตัวนี้ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับผมยกคนเดียวเนี่ยสบายๆเลยนะครับผมประมาณ 5.85 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับผมเท่านั้นยังไม่พอตัวนี้ประกันถึง 3 ปีเต็มแถม onsite ถึงที่ด้วยนะครับผมถ้าสนใจนะครับติดต่อตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับนี่ช่องทางนี้เลยนะ ส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ